ภายใน 30 นาทีผมรู้เลยความล้มเหลวของวันนี้คืออะไร กีฬา trap นี่ทำไมผมชอบ เพราะเป็นกีฬาที่ใช้เวลาแค่ 30 นาทีเนี่ยเราสามารถทราบได้เลยว่าสภาพจิตใจความพร้อม และสิ่งที่เราเตรียมมาเนี่ยมันได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพิสูจน์ตัวเอง ผมก็มาซื้อชุดยิง ภายใน 30 นาทีผมรู้เลยความล้มเหลวของวันนี้คืออะไร จิตใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าเกิดว่าเรายิงได้เราจะแก้ยังไงไม่ให้ตัวเราเหลิง เช่น ถ้าวันนี้เรายิงได้ 25 ชุดที่2ก็25 ชุดที่ 3 เราอยากจะได้ 25 อันนี้คือ expectation หรือความโลภแล้วสิ่งที่ทำไงคือเราต้องอยู่กับตัวเองแล้วบังคับให้ได้ หรือเราได้รางวัลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยวิธีไม่ให้เราหยิ่งผยองกันเกินไปเนี่ยเราก็อย่าไปให้เครดิตตัวเองเยอะ เพราะว่าเรายิงได้คืออะไร ถ้าเราคิดว่าเรายิงได้เพราะว่าเราเป็นคนแค่บรรจุลูกเข้าไป แล้วก็เล็งแล้วก็เหนี่ยวไกแต่ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา เราต้องยกให้ทีมงานสมาคม วิธีคิดผมมีแค่นี้เองว่าเราไม่เอาความดีเข้าหาตัวเรากระจายออกไปเพราะวันรุ่งขึ้นเรามาเนี่ยเราก็จะไม่มีความกดดัน
ตัวตน
เราไม่มีตัวตนความเครียดในเรื่องของความประมาทเราก็ไม่มีละนะครับพอไปแข่งเนี่ยเราก็สามารถโฟกัสได้เต็มที่
Call
เฮ้ยเก่งยิงได้ อันนี้ไปโอลิมปิกฝรั่งเศสแล้วนะเนี่ย
<laughs>
แต่เปอร์นี่มีพรสวรรค์ครั้งแรกโดนแล้วโดนเต็มตัวฝุ่นกระจายไม่ได้มีเศษลงอันนี้
แต่หลังจากนั้นจะไม่โดนอีกเลย
ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยเพราะน้อยคนที่จะทำได้อย่างนี้นะครับโอเคงั้นเปิดลองยิงตัวตรงอันที่สอง
Call
อันนี้เปิดพินิจพิเคราะห์เปิดเริ่มเน้น
ใช่ เริ่มเน้น
เพราะเป้าบินเนี่ยถ้าเราเริ่มพินิจพิเคราะห์มันจะมีการลังเลเกิดขึ้นเราต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีอย่างลูกแรกเนี่ยเปิดถึงปุ๊บเตอยิงเลยอันนี้เปิดจะเน้นขึ้นไปข้างบนมันเป็นจิตวิทยาหนึ่งของกีฬาประเภทนี้ เมื่อเราทำได้แล้วเนี่ยที่ยากที่สุดคือ repeat มันยังไง
ถ้าทำได้แบบผมทำคือยิงถูกตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ใช่คุณจะ repeat ยังไง
อันนี้เรียกฟลุก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราสามารถทำฟลุกได้บ่อยๆ มันจะไม่ใช่ฟลุกต่อไป
ใช่
มันจะกลายเป็นว่าเราค้นพบวิธีการของการทำให้เกิดความฟลุกนั้น ใช่ไหมฮะ
คุณเปอร์จะทำนัดที่สองให้เหมือนนัดแรกเนี่ย คุณเปอร์ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราหลอกตัวเองไม่ได้คุณเปอร์ต้องรู้ว่าคุณเปอร์ยิงถูกเพราะอะไร
ผมอยากรู้เลยว่าตอนพี่แซมแข่ง
ครับ
หรือแต่ละครั้งที่เหนี่ยวไกเนี่ยในหัวคิดอะไรบ้างครับ
วิธีคิดของผมก็ง่ายๆคือว่าเราทำในแต่ละ station ในแต่ละสถานีให้ดีที่สุดเราไม่มียิงมั่วๆไม่ใช่คว้าปืนมาไม่เตรียมตัวเตรียมอะไรแล้วมาถึงก็ยิงไปยิงไปวันผมมีจุดหมายแต่ละวันที่มาเลยว่าเราวางแผนไปแล้วว่าวันนี้เราจะมาฝึกอะไรนะครับแล้วเราได้ตามนั้นไหม
มีการตั้งเป้า
มีตั้งเป้าทุกครั้งไม่มีการมายิงเล่นๆนะครับแล้วหลังจากยิงเสร็จเนี่ยผมก็จะกลับไปนั่งนิ่งๆในคลับเฮาส์เราเนี่ยแล้วก็สมุดมาจด สิ่งที่เราวางแผนว่าจะทำวันนี้คืออะไรนะครับแล้วเราทำไปแล้วเนี่ยผลคืออะไรภรรยาถามว่าเอ๊ะยิงทุกครั้งทำไมต้องจดจดแล้วไม่เคยมาดูเลยสำหรับผมเนี่ยเวลาที่จดคือเวลาที่ดีที่สุดของผมคือเราเอาปากกาขึ้นมาเขียนสิ่งที่เราเขียนเนี่ยคือสิ่งที่เรา recall สิ่ง
เหมือนเรากำลังวิเคราะห์ตัวเอง
วิเคราะห์ตัวเองเรา
เราวิจารณ์ตัวเองอยู่
ก็ใส่ลงไปนะครับ